พี่โจพี่โจปัจจัยที่มีผลต่อการติดรอบสามมีอะไรบ้างเหรอคะ
โอ้จริงๆมีเยอะมากนะแต่ว่าถ้าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับแน่นอนว่าคือคะแนนสอบ ใครมีคะแนนสอบมากกว่าคนนั้นติดก่อนนะครับพี่พี่พูดอย่างนี้พี่ไม่ได้กวนตีนนะปัจจัยรองลงมาก็คือการเลือกอันดับก็คือเราต้องเลือกคณะที่เราอยากเรียนไว้อันดับต้นๆนะครับไล่ความสำคัญหรือว่าไล่ความชอบลงมาเขาจะพิจารณาทีละอันดับเนาะพิจารณาอันดับหนึ่งก่อนนะครับอันดับหนึ่งไม่ติดไปพิจารณาอันดับสองอันดับสองไม่ติดก็ไปพิจารณาอันดับสามนะครับสมมุติว่าเราสอบติดนะครับผ่านการคัดเลือกคะแนนถึงในอันดับสามเนี่ยเขาก็จะหยุดพิจารณานี่คือสองปัจจัยหลักเนาะปัจจัยคะแนนสอบนะครับปัจจัยเรื่องของการเลือกอันดับจริงๆมีเยอะมากนะครับคะแนนต่ำสุดที่สอบติดของปีที่แล้วคะแนนเฉลี่ยนะครับคะแนนตามช่วงคะแนนนะครับหรือว่าเทรนด์ในการเลือกคณะแต่ละปีไม่เหมือนกันอันสุดท้ายที่น้องทุกคนอาจจะไม่มีคือนะครับประสบการณ์ในการเลือกสิ่งเหล่านี้จริงๆอาจจะขอข้อมูลจากรุ่นพี่ก็ได้นะครับ
พี่โจแนะนำการจัดอันดับรอบสามให้น้องๆหน่อยค่ะ
จัดอันดับรอบสามเนาะนะครับเลือกคณะในรอบสาม admission นะครับช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม อ่าถ้าพี่แนะนำเลยจริงๆเนี่ย เขาเลือกได้สูงสุดสิบอันดับนะครับติดได้อันดับเดียว คำที่พี่แนะนำเลยกับน้องทุกคนคือเลือกคณะที่อยากเรียนนะครับคณะที่ชอบนะครับโดยที่เป็นพี่นะพี่จะไม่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 ดูผลคะแนนเลยไว้อันดับต้นๆนะครับแล้วก็ไล่ความสำคัญความชอบลงมานะครับอันดับหนึ่งคือพี่ชอบมากสุดสอง สาม สี่ ห้า หกก็ไล่ สิ่งที่ชอบลงมานะครับส่วนถ้าเป็นอันดับท้ายๆพี่อาจจะเลือกในคณะที่ safe safe หน่อยก็คือมีคะแนนเป็นบวกนะครับคำว่าคะแนนเป็นบวกก็คือคะแนนต่ำสุดที่สอบติดมากกว่าปีที่แล้วเยอะๆเอาไว้ safe safe นะครับถ้าถ้าสมมติว่าน้องอยากเรียนปีนี้จริงเนาะนะครับ
พี่โจคะขอเทคนิคการไปสอบสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
การสอบสัมภาษณ์เนี่ยสิ่งที่น้องทุกคนควรทำเลยนะคือเตรียมตัวหาข้อมูลเกี่ยวกับคณะนั้นนะครับมหาวิทยาลัยนั้นหรือว่าสถานการณ์บ้านเมืองดูวันและเวลาสถานที่ให้ดีนะครับในการสัมภาษณ์เนี่ยหาข้อมูลไปเตรียมตัวเรื่องวิชาการไป อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะภาษากายนะครับผู้สัมภาษณ์เนี่ยจะเห็นเราแน่นะครับมี eye contact เนาะมีมารยาทเราพยายามสื่อสารโต้ตอบด้วยความมั่นใจแล้วกันนะครับกล้าแสดงออกที่เพิ่มให้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเป็นเรื่องของ first impression เป็น first impression ต้องประทับใจเขานะครับเรื่องสิ่งที่พี่ว่าทำได้ง่ายที่สุดคือเรื่องของ eye contact อ่าแล้วก็ อืมนี่เรื่องยิ้มใช่ไหมมีความมั่นใจไว้ก่อนบางทีตอบผิดตอบถูกก็คืออีกเรื่องหนึ่งพยายามทำการบ้านไว้นะครับเป็นพี่พี่พยายามหาคู่ซ้อมหน้ากระจกหรือว่ามีเพื่อนที่พูดเก่งๆอ่ะหรือว่ามีรุ่นพี่ที่เคยแบบมีประสบการณ์ในการผ่านสัมภาษณ์ก็ลองไปถามดูได้